สวัสดีชาวบ้านชาวเมืองด้วยนะครับ วันนี้ก็จะมาถ่ายนะครับสิบอันดับไดโนเสาร์ไม่ไม่ไม่ห้าอันดับไดโนเสาร์ที่มีไซส์ใหญ่กว่า spinosaurus นะครับ อันดับที่ ห้านะครับคาคาโรดอนโตซอรัสนะครับ มีไซส์ใหญ่กว่าครับ อูแค่ว่าไซส์ใหญ่กว่าไม่ไม่รู้ว่าใหญ่ขนาดไหน แต่แน่รู้ว่าใหญ่กว่า อืม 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 อืมก็รู้เฉยๆแล้วว่าใหญ่กว่า แต่ว่ายังไง คาคาโรดอนก็ชนะอยู่ดีอะ ไปอันดับที่สี่กันเถอะ สี่นะครับคาโบซอรัสนะครับ ตัวใหญ่กว่าจริงนะครับ เพราะว่าสไปโนนี่ มันเล็กกว่าทีเร็กซ์นะครับ เออแล้วจะบอกทำไมเนี่ย เออ อันดับที่สามนะ แต่คลิปนี้มีนับคอยาวนะ ทาโบซอรัสนะครับ ก็เป็นไดโนเสาร์อัน popular อีกตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็โด่งดังมากนะครับในเอเชีย มีถ่ายทำสารคดีด้วยนะครับ ค้นพบที่จีน ญี่ปุ่น เกาหลี และอื่นๆอีกมากมาย แต่ผมสันนิษฐานว่านะครับ สันนิษฐานนะ ไม่ใช่บอกนะ สันนิษฐาน ว่า ทาโบซอรัสอาจจะมีคนพบในไทยก็ได้นะ หรือไม่ก็ไม่เลย อันดับที่สามเลย อันดับที่สามนะครับ T-Rex นะครับ T-Rex เนี่ยก็เป็นไดโนเสาร์ที่ popular ที่สุดแล้วนะครับ แต่เป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่แบบ ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับ ใช่ จริงๆอ่ะมันใหญ่ มันใหญ่กว่าสไปโนแล้วก็จิกโนอีก ผมมีหลักฐาน ไปดูที่ช่องมา มากาตูนี่ดิ ถ้าไม่เชื่อ ไปดูที่ช่องมากาตูนี่ อันดับที่สองอันดับที่สองนะครับจิกโนโตซอรัส ใหญ่อันดับสองของโลกเลย อันดับสองนะครับ แต่ว่ายังไงมันก็ใหญ่ไม่เทียบทีเร็กซ์หรอกนะ ใช้ชาร์จ แค่สไปโนเล็กลงนิดนึง อืม จริงๆอะสไปโนต้องขยายเล็กลงนะครับ เสียงอะไรวะ เออ ต้องขยายเล็กลงนะครับ แบบ นี่ ผมว่ามัน มันไม่ได้นะครับ เพราะว่าต้องเอาสไปโนมาย่อส่วนนิดนึงนะครับ เออ มันต้องเอาสไปโนมาย่อส่วน เออ อันดับหนึ่ง อันดับหนึ่งนะครับ เอ็ดมอนโตซอรัสนะครับ เอ้ย ตัวใหญ่ชิบหายเลยตัวเนี้ย ใหญ่แบบ ใหญ่แบบ ใหญ่เท่าไหร่รู้ไหม ใหญ่กว่า ที เร็กซ์ คิดดู เดี๋ยวผมเอาไซส์มาให้ดู ไซส์ เอ็ดมอนโตซอรัส ไซส์ อึ้งไปสิ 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 ฮึม ดู ดูซะ เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่ใหญ่มากเลยนะครับ เป็นไดโนเสาร์กินพืชที่แบบ อืม ถ้าผมนับได้นะ คือแบบ จะเป็นแฮโดซอร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี้ผมไม่ว่าเลยนะ โอนิสเตอร์เจียนที่ใหญ่ที่สุดก็ไม่ว่าเลยนะ อืม อืม เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ อืม อึ้งไปสิ อึ้งสิ อืม อืม นี่ไซส์ชาร์จจริงเลยนะครับ ไม่ใช่ของปลอมนะ ถ้าของ ถ้าของปลอมเนี่ยผมไม่เปิดให้ดูหรอก อืม อืม แค่นี้แล้วกัน แล้วก็มีของแถม ของแถมก็คงจะเป็นเรดนอร์ดัสนะครับ ไดโนเสาร์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ใช่ พูดไม่ผิดหรอก ใหญ่ที่สุดในโลก พูดไม่ผิดหรอก มันใหญ่ที่สุดในโลก และของแถมก็คือสามตัวนี้ นี่ ของแถมก็คืออีกตัวนึงก็คืออาร์เจนติโนนะครับ นี่ แล้วก็ปาตาโกไททันนะครับ นี่ ใหญ่ไหม นี่นะครับ อาจใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ อาจใหญ่เป็นอันดับสองนะครับ อาร์เจนนี่อันดับสามนะครับ ไททานโนซอร์ ก็คือปาตาโกไททันนั่นแหละ แต่หลายคนชอบเรียกกันว่าไททานโนซอร์นะครับ เพราะมันตัวใหญ่อันดับสองของโลกนะครับ แล้วก็มี มีอีกนะครับ แต่มีอีกมากมายเลย แต่ผมคิดไม่ออกอะ่ะ เออ แค่นี้